สมมติเราเข้าฉากแบบเก็บกดกรี๊ดด่าแต่ลงไม้ลงมือใครไม่ได้ตายอะเผลอแบบจิกมือตัวเองแล้วเราก็ไม่รู้ตัวว่าเราแค้นมากการเป็นดาราหรือว่าการเข้าสู่วงการบันเทิงมันคืออนาคตที่ไม่แน่นอนเราไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดวันไหน
แต่เป็นคนมีความสุขกับตัวเองอะค่ะ
มันคือการลองอะไรใหม่ๆ
เราภูมิใจที่เราเป็นแบบนี้
ให้อภัยตัวเอง
ควรจะรักตัวเองมากกว่านี้
พยายามทำตัวเองให้ดี
คุณยังต้องทำคุณยังต้องสู้
คุณสู้หรือเปล่า
กลับบ้านไปส่องกระจกดูตัวเองอะ Miracle ที่เราตามหามันอยู่ในกระจกนั่นแหละคุณคือ Miracle MOU เซ็นสัญญากับตัวเองซะ
MOU Miracle of You ในวันนี้ค่ะบอกเลยว่าเป็นเทปหนึ่งที่ชื่นชอบเพราะว่าสาวที่นั่งข้างๆเอนะคะเซ็กซี่สวยขาดบาดใจและเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดขอต้อนรับต่าย ชัชฎาภรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต่ายสวัสดีค่ะ
โอ้ยคุณพี่โปรยซะหนูแบบขอกลับไปเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมคะ
นั่นไงเรื่องล่าสุดที่ดูซึ่งมันไม่ใช่ล่าสุดในตอนนี้นะคะที่เล่นกับคริสหอวังโอ้โหแม่เจ้าออกมาแล้วนอกจากมีความแซ่บยังมีความน่ากลัวด้วยอะ
ใช่
ใช่ไหม
ยากมากด้วยค่ะ
น่ากลัวเลยอะ
กลัวตัวเองเหมือนกันค่ะ
หรอ
เห็นบทก็คือตกใจแล้วเพราะว่าคือต้องเล่นบทที่เราไม่เคยเล่นมาตลอด20 ปีเริ่มจากแค่
เป็นผู้หญิงขายตัว
ใช่เป็นผู้หญิงขายตัววิธีการพูดรวมถึงอิริยาบถที่มันออกมันต้องออกมาตั้งแต่สีหน้าปลายนิ้วยันปลายเท้าเล่นทั้งตัว
ใช่แล้วบทนี้ไปถึงทุกอนูขุมขนเลย
ใช่ผู้กำกับเขาเก่งด้วย ผู้กำกับเก่งจริงค่ะต้องขอขอบคุณพี่กู่มากๆ
อะไรเป็นความยากและความท้าทายของต่ายในการเล่นละครมา
ยากหมดเอาจริงๆนะคะไม่มีบทไหนง่ายสำหรับต่ายเลยเพราะว่ามันคือการเล่นละครสำหรับต่ายแล้วทุกบทคือความท้าทายโดยเฉพาะละครพีเรียดดราม่าอันเนี้ยคือยากที่สุดสำหรับต่ายนะ
เพราะว่าคำพูดที่ใช้อย่างนี้
ใช่ค่ะล่าสุดเนี่ยต่ายเจออีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งจบไปพีเรียดดราม่าและเหนือ
ชาวเหนือ
ใช่ภาษาเหนือและเป็นภาษาเหนือพีเรียดแล้วก็เป็นดราม่าด้วย
แม่เจ้าแล้วเราก็ต้องไปฝึกไหมต้องไปเรียนภาษาเหนือก่อนไหม
อย่างในบทเนี่ยเขาเขียนมาเป็นแบบผันวรรณยุกต์มาให้เราเสร็จสรรพค่ะปัญหาเรื่องผันวรรณยุกต์ก็ไม่ค่อยมีปัญหากับต่ายเท่าไหร่เพราะเราเป็นคนแม่นวรรณยุกต์แต่เราจะไม่สามารถเพี้ยนบทได้เลยเพราะเราไม่รู้ว่าความหมายที่เราจะเติมเข้าไปมันแปลว่าอะไรดังนั้นเราต้องแม่นบท 100%
เพราะว่าการใส่อารมณ์เนอะ
มันมีผล
พอเราพูดแต่เราไม่รู้ความหมายแต่เราต้องส่งอารมณ์มาแล้วแบบนี้
เราก็จะมีวงเล็บมาว่าประโยคที่เราจะพูดเนี่ยนะมันหมายความเป็นภาษากลางอะว่ายังไงเราก็ต้องท่องทั้งพีเรียดเหนือแล้วก็ท่องทั้งแบบปัจจุบันเอามาแบบยำรวมกันให้เราเข้าใจแล้วก็ถ่ายทอดออกมาพร้อม acting
แล้วบทไหนเป็นบทที่ชอบ
ต้องบอกว่ายังคงเป็นเรื่องเพลิงพระนางเป็นละครฟอร์มใหญ่ที่ ที่ยากตั้งแต่ต้นยันจบถ่ายทำยากและยาวนานเพราะว่าเป็นละครเหมือนแบบ2เรื่องรวมกันก็คือปกติแล้วเนี่ยละครจะประมาณแบบ15ตอนแต่ว่าเพลิงพระนางเนี่ย20หรือ22ตอน
โอ้โห
เราใช้เวลาถ่ายทำ2ปีก็เลยเป็นละครในความทรงจำ
นี่ถ้าเรียน ก็จบแล้วนะ 2 ปีเนี่ยแต่เวลาที่เราเล่นบทหนักๆหรือเครียดๆแบบเนี้ยเราเคยแบบแบกมันแล้วกลับไปเครียดที่บ้านไหม
ใช่ ค่ะ เป็นค่ะ
เราเป็นถึงขนาดไหนอะ
ต่ายอะค่อนข้างหนักเพราะว่าต่ายโดนแต่ละครดราม่าแล้วก็ตัวร้ายเยอะแล้วเวลาอินอะมันคืออินจริงๆขออนุญาตเล่าตั้งแต่ตอนที่เราแบบเข้าฉากสมมติเราเข้าฉากแบบเก็บกดกรี๊ดด่าแต่ลงไม้ลงมือใครไม่ได้ต่ายอะเผลอแบบจิกมือตัวเองแล้วเราก็ไม่รู้ตัวว่าเราแค้นมากพอคัดปุ๊บแบบพอคายออกมาปุ๊บมือแบบเป็นรอยจิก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 อะไรอย่างเงี้ยเราก็ติดบางทีเอา
เออ
feel นั้นก็คือติดขับรถกลับบ้านมันก็จะช่วงแบบไม่เปิดเพลงเลยนะคะสมองเราว่างปุ๊บแบบมันแวบเข้าซีนนั้นทันทีมันแวบเข้าซีนนั้นซีนไหนซีนนั้นยังสามารถพูดได้ยังนึกได้ว่าเอ๊ะเราเล่นแบบนี้ดีไหมถูกไหมยังวนเวียนอยู่กับซีนนั้นๆอยู่
แล้วคลายยังไงอะเวลาที่มันติดไป
จริงๆแล้วแต่ละคนก็มีวิธีไม่เหมือนกันอย่างของต่ายอ่ะต่ายก็จะดูทีวีดูข่าวดูซีรีส์ให้อารมณ์เราอ่ะมันไปโฟกัสกับอันอื่นเล่นกับน้องหมาที่เราเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่คลายหรือไม่ก็ออกกำลังกายมันก็จะไปโฟกัสกับอันอื่นหรือไม่ก็แบบว่าท่องอินเทอร์เน็ตแต่ก็ต้องเลือกที่จะท่องอย่างเช่นอย่างต่ายเนี่ยจะมีเป้าต่ายชอบดำน้ำท่องอินเทอร์เน็ตก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่ามีทริปดำน้ำที่ไหนมีปลาชนิดไหนโผล่ที่ไหนวางแผนด
อืม อ่าเออ อืมู
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เราหลุดออกจากสิ่งที่เราเป็นในชีวิตการทำงาน
ต่ายอยู่วงการมา20 ปีเราได้เรียนรู้อะไรจาก20 ปีแห่งการทำงานนี้บ้าง
การเป็นนักแสดงเป็นอาชีพที่ให้ชีวิตกับเราให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีในวันนี้ไม่ว่าจะเรื่องของความอดทนการเข้าสังคมอะไรได้แต่เราจะต้องอยู่กับมันให้เป็นแล้วก็ต้องวางตัวให้เป็นรวมถึงความมีระเบียบวินัยทุกอย่างแต่มองว่าอาชีพของนักแสดงอ่ะมันยากในการที่จะอยู่กับมันให้ได้ยาวใช่
อืม ได้ยืนระยะ ใช่ ยืนระยะ
เราต้องวางแผนนะคะต้องวางแผนการใช้ชีวิตมากถ้าแต่ไม่ได้วางแผนดีๆไว้ตั้งแต่แรกเราก็อาจจะไม่มีวันนี้แต่โชคดีที่มีคุณพ่อที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีคุณพ่อเขาจะแบบคือเราเข้าวงการอ่ะพี่เอ๋ก็เข้าวงการแต่ยังเด็กเนาะ
นั่นน่ะสิ
เราก็ยังคิดอะไรไม่ออกเท่าไหร่เราก็แค่เรียนหนังสือแล้วก็ทำงานเรียนหนังสือแล้วก็ทำงานแต่โชคดีที่มีคุณพ่อที่คอยแนะนำว่าเวลาเรียนหนังสือก็คือเรียนเวลาทำงานเสร็จปุ๊บออกจากกองปุ๊บต้องกลับมาเป็นตัวเรานะเราต้องไม่ลืมความเป็นตัวเราเราจะไม่เป็นดารา24ชั่วโมงเราต้องไม่เป็นแบบนั้นหาตัวเองให้เจออย่างต่ายแต่ก็ไม่ใช่สายที่ปาร์ตี้เราไม่ลืมความเป็นตัวเราเราไม่ลืมชีวิตเราจริงๆ
ไม่ได้ เราไม่หลงระเริง
ใช่
อ่า
เราทำงานเราเรียนหนังสือเราตั้งความหวังว่าก่อนเข้าวงการขอเท้าเลยกันจะได้เก็ตเนาะตั้งแต่เข้าวงการเนี่ยคุณพ่อแต่เป็นอาจารย์คุณพ่อก็บอกว่าถ้าอยากทำงานในวงการต้องเรียนปริญญาตรีให้จบพร้อมเพื่อนถ้าเกิดจะเข้าวงการก็จะเข้าวงการต้องให้เข้าปีหนึ่งก่อนแล้วถึงจะให้เริ่มทำงานได้ไม่ให้ทำงานตอนเด็ก
อ่า อ่า เหรออืม อืมอืม
ก็เข้าปีหนึ่งก่อนถึงจะเริ่มถ่ายโฆษณาหลังจากนั้นก็เริ่มมีละครต่อมาเรื่อยๆแล้วพอ เรียนจบปริญญาตรีเสร็จปุ๊บก็เราก็ทำงานไปด้วยตลอดพ่อก็บอกว่าพ่อก็แอบหยอดมาอีกพ่อขออย่างต่ำปริญญาโทเขาก็ไม่ได้บังคับนะคะแต่พ่อก็ขอแล้วพ่อก็เป็นตัวอย่างที่ดีเพราะว่าของพ่อก็คือปริญญาตรี2ใบโท2ใบพ่อก็บอกว่า
อา อืม โอ้โฮ สุดยอด
พ่อไม่ได้ขออะไรเยอะพ่อขอแค่ครึ่งหนึ่งของพ่อ
เออไม่ต้องไปทำอย่างละ2ใบ
ใช่เอาเท่านี้
อะฮะ
เราก็ได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปใช่ไหมคะก็เรามันทำให้เราแบบมีเวลาไม่เหลือ
อา ก็เรียนต่อโทด้วย
เรียนต่อโทตอนนั้นอะคือเราเคยมันเหมือนมีอะไรหายไปแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันพอเราเรียนจบปริญญาตรีปุ๊บเอ้ยดีจังเลยมันต้องมี feel แบบเอ้ยดีจังเลยจบแล้วมีเวลาทำงานเต็มที่7วันนะคะเราเคยเต็ม7วันเพราะเมื่อก่อนช่อง7จะเป็นละครถ่ายไปออกไป
เออ เออๆๆ อ๋อก็จะเต็ม
มันก็จะเต็ม7 วันเรียนด้วยทำงานด้วยมันก็จะเต็ม7วันพอมีโอกาสได้ ทำงานเต็มที่มันไม่เต็ม7วันมันจะมีวันเหลือๆบ้าง
เพราะมันไม่ได้เข้าเรียนแล้ว
ใช่
อะฮะ
มันจะมีวันเหลือๆบ้างเราก็แบบทำไมเนี่ยมันไม่ชินแล้วเราเคยเต็ม7 วันก็ไปเรียนดำน้ำก่อน
อืม
เอาเรียนน้ำเสร็จปุ๊บเสร็จแล้วอะไม่ได้อะไม่เต็ม7วันน่ะรู้สึกเหมือนแบบเสียดายเวลาว่างได้ประมาณครึ่งปีอะค่ะแล้วก็ไปต่อปริญญาโททันที
แต่ขอย้อนไปไกลๆหน่อยว่าไปไงมาไงต้องไปเดินแถวไหนเข้าวงการมาได้ยังไง
คุณแม่ต่ายเป็นคนที่ชอบแบบชอบให้ลูกประกวด
คือมาจากคุณแม่นี่เองวงการบันเทิงใช่ไหม
มาคุณแม่ใช่แม่ชอบ
คุณแม่ก็เลยไปส่งไปประกวด
แม่กรอกให้ทุกอย่างเลยกรอกให้ทุกอย่างลูกมีหน้าที่ไปตามที่แม่
ว้าย <chuckles> เหรอ
พาแม่ก็พาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะประกวด
อ๋อก็ไปประกวดนู่นประกวดนี่
ใช่
จนกระทั่งได้เข้าวงการ
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าน้องๆหลายๆคนที่ดูอยู่เนาะอาจจะอยากจะอยู่ในวงการบันเทิงคือต้องบอกว่าวงการบันเทิงมันก็หอมหวานแหละใครๆก็อยากจะเข้ามาในการที่เข้ามาแล้วจะยืนระยะของความยอดนิยมมาตายเราจะต้องทำยังไงอะเราจะต้องบอกคนรุ่นใหม่ๆที่คือมาดังเร็วมากเลยมาเร็วไปเร็วเนี่ยเราจะบอกเขาว่ายังไง
ค่ะ แต่ขออนุญาตพูดในมุมของประสบการณ์ของไต่เอง
คนที่อยู่นานพูดในมุมของคนที่อยู่นาน
ใช่ แต่ไม่ทราบว่าคนอื่นจะเป็นยังไงแต่ในมุมมองของตัวเองนะคะก็คือแต่คิดว่าการศึกษาการเรียนสำคัญ
อ่า อืม
ถ้าไต่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตไต่ต้องไม่ทิ้งการเรียนเพราะว่าการเป็นดาราหรือว่าการเข้าสู่วงการบันเทิงมันคืออนาคตที่ไม่แน่นอน
อืม
เราไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดวันไหนดังนั้นการศึกษาสำคัญมากถ้าอยากทำงานนะคะเราต้อง manage ให้ได้อยากจะเป็นดาราเราต้อง manage ให้ได้ห้ามทิ้งการเรียนแล้วก็ทำงานควบคู่กันไปให้ได้
อ๋อ
ไม่ต้องเกียรตินิยมไม่ต้องเกรด4ไม่ต้องเกรด3แต่ต้องทำให้ได้
เอาให้จบ
เอาให้จบเอาให้ได้เราต้องมีความรู้เทียบเท่ากับเพื่อนๆของเราไม
อืมอืม อ่า
ให้มีความรู้ที่ตกรุ่นกันไปพอเราทำสองอย่างนี้ควบคู่กันได้ตั้งแต่เด็กผลพลอยได้ที่เราติดตามมาก็คือได้ความอดทนได้ความพยายามได้ความตั้งใจได้วินัยถูกต้อง
ได้วินัยนะ ใช่ เออ
มันคือผลพลอยได้ที่เราได้มาแบบอัตโนมัติแบบไม่ได้ตั้งใจพอเรามีตรงนี้ค่ะเราก็แค่ทำแบบนี้ต่อมาเรื่อยๆเท่านั้นเองแล้วเราก็ไม่มีเวลาเที่ยวเวลาเราจะกลายเป็นแบบเป็นเวลาที่มีคุณภาพ
แสดงว่าถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในวงการหรือว่าอยู่ตอนช่วงที่กำลังรุ่งเรืองเลยก็อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปถูกไหม
สำคัญมากเลยค่ะ
เออ
เงินได้มาเนี่ยแป๊บเดียวมันหมดนะคะแต่ว่าคุณภาพของการใช้ชีวิตอะถ้าเราทำมันให้ดีมันจะอยู่กับเราตลอดไป
อืม โอ้อันนี้ดีมากเลยอะจริงๆคุณภาพของการใช้ชีวิตยังไงอะต่ายเรียกว่ามีคุณภาพเห็นเต็ม7วันเลยอะ
เพราะว่าเราไม่ได้เที่ยวเล่นเราไม่ได้เตะเราไม่ได้ใช้เวลาทิ้งขว้างไปแบบไม่มีประโยชน์
อืม
เราว่างปุ๊บเราหาสิ่งที่มีประโยชน์กับตัวเองให้ครอบครัวให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองเมื่อว่างมีเวลาปุ๊บพยายามสร้างมูลค่าให้กับตัวเราการเป็นนักแสดงเนี่ยต้องทำให้ตัวเองอ่ะเหมือนสินค้า
อืม อืม อืม
เราต้องทำอะไรให้ได้หลายอย่างพอไต่จบปริญญาโทปุ๊บมันเริ่มมีเวลาว่างพอละไม่ต่ออะไรละไปเรียนกอล์ฟเพิ่มไปเรียนดำน้ำเพิ่มใช่
โอ้ดีจังเลยอ๋อ
เรียนยิงปืนเรียนการต่อสู้เรียนชกมวยซึ่งมันเอามาเพิ่มให้ศักยภาพในการทำงานเราจะได้เป็น
จริงๆ เออ
choice เป็นสินค้าเพื่อให้เจ้าของกิจการเขาเลือกเราไปใช้ต้องทำให้ได้หลายอย่างไม่ใช่เล่นอะไรก็ไม่ได้
เออ เออ
หนูก็อยากจะเป็น
ฉันสวยอย่างเดียว
หนูอยากเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ
อืม
หนูก็อยากให้แบบคนดูเขาเห็นแล้วเขาชอบอันเนี้ยสำคัญพี่เอกคือเราทิ้งไม่ได้
อืม เออ
ด้วยอาชีพของเราค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนนะคะที่อยู่วงการแบบอย่างยาวนานเนาะบางทีเราก็ต้องดึงตัวเองกลับมาเป็นระยะเหมือนกันเห็นล่าสุดเนี่ยต่ายมีไปไลฟ์ขายกระเป๋าด้วย
ไลฟ์ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเออ
พอเริ่มมีเวลาอีกแล้วต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งต้องทำอีกแล้วเราพอมีเวลาเนอะเราก็หุ้นกับเพื่อนก็จะมีต่ายมียุ้ยจิรนันท์แล้วก็มีเอียม
อา อืม
ก็จะคือสนิทกันอยู่แล้วแล้วเราก็มองว่าเราพอเริ่มมีเวลาเนอะทำอะไรกันดีอะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยต่ายเนี่ยมีหลายๆสินค้าหลายๆแบรนด์ที่จ้างให้เราเป็นพรีเซนเตอร์เอ๊ะทำไมเราไม่ทำของเราเองลองทำของเราเองดูซิก็เลยขายกระเป๋าค่ะ
อา โอ้โฮ
ขายกระเป๋าเลยแล้วก็เริ่มจากไลฟ์สด
ขายที่ channel เราเลย
ใช่ที่ Facebook Page ของตัวเอง
ใช่ไหม
พี่เอ๋งงมากคือต่ายแบบไม่เคยอะเราไม่มีเวลาเล่นโซเชียลพี่เอ๋นึกออกไหมคะ
<chuckles> เออ
แล้วเราแบบ
เราไม่รู้ชาวบ้านเขาทำยังไงกัน
ใช่ทำไม่เป็นแล้วคือขำมากคือแบบเปิดมาครั้งแรกแล้วคือแบบ
เออ เออ
CF คืออะไรคะลูกค้าที่เขาดูเราคือแบบเขาก็บอกเราว่า CF อ๋อ CF คือ confirm แล้วยังไงคะถ้าลูกค้าเอาใบนี้ปุ๊บแล้วก็แบบพูดเยอะอะตอนแรกคือพูดเยอะคือไม่รู้อะไรคืออะไรเป็นอะไรแต่ว่าลูกค้าที่เขาดูเราผ่าน
เออ เออ
Facebook เขาบอกว่า
เขาเอ็นดู
ใช่เขาเหมือนเขาสอนเราอะพี่เอ๋คือนึกออกไหมเราก็แบบว่าถ้าเกิดใคร
เออๆ
confirm เสร็จแล้วเนี่ยแล้ว capture รูปภาพเสร็จแล้วเนี่ยให้พิมพ์คำว่ากดหนึ่งให้กดหนึ่งนะคะตอนแรกก็คืองงกดหนึ่งตรงไหนอะหน้าจอโทรศัพท์ต้องกดหนึ่งตรงไหนอ๋อคือพิมพ์คำว่ากดหนึ่งนั่นคือแบบวันแรกที่แบบโอ้ตายแล้วเปิดโลก
ตายนี่ต้องไปซ้อม ต้องไปซ้อมซื้อก่อนนะก่อนมาขาย
ต้อง CF ให้เป็นใช่ไหมคะ
ใช่ต้อง CF ให้ทันด้วย
ใช่เนี่ยก็คือแบบพอเราว่างปุ๊บเราก็พยายามหาอะไรแบบนี้ค่ะ
เออแล้วก็มาไลฟ์แล้วดีไหม
ใช่
feedback ดีไหม
ดีมากไม่น่าเชื่อ
หรอ โอ้โหเจ๋งมาก
ดีมาก
นอกเหนือจากสิ่งนี้แล้วเนี่ยนอกเหนือจากเรามีไลฟ์ด้วยเรามีการแสดงด้วยเราทำอะไรอย่างอื่นด้วยไหมกิจกรรมเมื่อกี้พวกกีฬาต่างๆแสดงว่าจริงๆก็เป็นคนที่
อ๋อกีฬาทำค่ะ
extreme ชอบเล่นกีฬา
ใช่ ใช่ อย่างต่ายเนี่ยจะมีเป้าอย่างเวลาเราทำงานเนาะถ้าเกิดว่าใครเห็นดาราเขาจะไม่รู้หรอกว่าเราทำงานหนักแค่ไหนแต่เราจะมี plan ว่าเราจะทำงานหนักแค่ไหนเนี่ยต่ายจะ plan ว่าต่ายจะไปทริปดำน้ำหนึ่งทริปต่อปีอย่างน้อย
อ๋อ ดีจังเลย
แต่จะมีเป้าแบบมีฝันไว้ว่าแต่จะไปดำน้ำกับฉลามหัวค้อนแต่จะไป ดำน้ำดูปลาฉลามวาฬแต่จะไป feed blue shark ที่นี่แต่จะมีเป้าไว้ซึ่งมันทำให้เรามีไฟในการทำงานในแต่ละวัน
โอ้โห เนาะมันช่วยได้เยอะเลยนะในการเป็นแรงใจ
ใช่ ใช่แล้วคุณพ่อต่ายเนี่ยก็ไม่เคยห้ามที่ต่ายจะไปเที่ยวธรรมชาติ
น่ารักมากเลยอ่ะ
เขาก็มองว่าการที่เราไปเที่ยวธรรมชาติเนี่ยเขาเห็นด้วยเขาสนับสนุนตีกอล์ฟระหว่างปีที่เราไม่ได้ไปดำน้ำต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยเราก็ว่างปุ๊บวันหนึ่งตีกอล์ฟได้5ชั่วโมงตีกอล์ฟได้แล้ว
ใช่ อ๋อ
ถ่ายละครตอนกลางวันเสร็จถ้าว่างปุ๊บอ่ะมี night golf night golf ก็ไปตีกอล์ฟ night golf เที่ยงคืนถึงบ้านหมดวันอีกแล้ว
dynamic จริงๆวันหนึ่งเธอต้องมี30ชั่วโมงแน่นอน
<laughs> หมดวันอีกแล้ว ถ้ามีก็ดีนะคะคงสนุกมากเลยตีกอล์ฟได้2รอบเลย
เนาะ มีอะไรที่แต่ยังไม่ได้ทำและอยากทำบ้างเนี่ยมันเป็นเหมือน wish list ของเราว่าฉันอยากทำในสิ่งนี้หรือทำมาหมดแล้ว
จะบอกว่าหมดก็คงไม่ใช่ค่ะแต่ยังมีความฝันที่ยังคือดำน้ำเนี่ยมันเป็นความฝันที่ชอบแล้วมันก็จะมีบางจุดที่เรายังไม่เคยไปแล้วเราก็ใฝ่ฝันอยากจะไปมาก
อื มอืม
โอ้แต่อยากไปกาลาปากอสแต่อยากไปดำน้ำที่นั่นมากแต่มันก็แพงมากจนแบบ
โอ้ ใช่แพงมาก
ให้มันเป็นฝันไว้ก่อนเป็นฝันไว้ก่อนไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อะไรคือสุดของต่ายเป้าหมายหรือภาพที่เห็นตัวเองสุดคือ
ไม่ ไม่มีแต่อยากเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ไม่อยากขีดเส้นว่าอะไรคือสุดแต่อยากเป็นน้ำไม่เต็มแก้วไปเรื่อยแต่อยากเจอเพื่อนใหม่ๆแต่อยากเจอรุ่นน้องแต่อยากเห็นว่าน้องๆเขาเล่นอะไรกันแต่อยากจะไปเล่นกับเขาแต่อยากไปดูว่าสังคมของรุ่นพี่เราเป็นยังไงเขาคุยกันเรื่องอะไรเขาคุยกันเรื่องหุ้นเราไปฟังด้วยได้ไหมแต่อยากเป็นน้ำไม่เต็มแก้วไปเรื่อยๆแต่คิดว่าชีวิตเราอะถ้าเป็นน้ำไม่เต็มแก้วแล้วมันคงจะสนุกทุกวัน
โอ้ดีมากเลยนะ อ๋อ ดีมากเลยอ่ะโอ้โหเจ๋งมากจริงเห็นด้วยเลย100%อยากเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วไปเรื่อยๆเนาะจริงๆจะว่าไปแล้วเนี่ยอะไร extreme แต่ก็ทำมาหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นดนตรีไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรือว่าเรื่องของการแสดงเราก็เล่นบทมาเยอะมากๆแล้ว20ปีเนี่ยอะไรที่เป็น
ทำ
miracle ของเราหรืออะไรที่เป็น value ในตัวเราเนาะที่เราจะ deliver to the world
ยากอะตอบไม่ได้เลยอะ
อ่าฮะ
ตอบยากมาก
เพราะว่าใช้ทุกวันเต็มจริงๆสุดจริงๆ
ใช่แต่เห็นมันมีค่าหมดแล้วเราทุกกิจกรรมบางทีมันก็มีเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาสำหรับต่ายนะคะมันก็เหมือน miracle ทุกวันอะ
โอ้ดีมากเลยแสดงว่า
อืม
Miracle ของเราก็คือเราใช้ชีวิตอย่างเต็มที่จริงๆเลยอะในทุกๆนาทีของต่าย
จะพูดแบบนั้นก็ได้แต่เราจะเป็นแบบนี้ได้คือเราต้อง plan นะคะ
จริงๆเลยใช่โอ้โห
เราต้อง plan เรา no plan ไม่ได้เราต้อง plan
ฟังแล้วอยากจะกลับบ้านไป plan ไปมีชีวิตแบบนี้บ้างอะมอบมงเลย
ต้อง plan ต้อง plan จริงๆ ต้อง plan ถ้าเราอยากยิ้มได้ทุกวันแล้วมองถอยหลังกลับไปเห็นตัวเองหัวเราะอยู่เราก็ต้อง plan
ใช่ไหม
อืม
สุดยอดเลยต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะคะไม่ได้มีแต่ความสวยหรือความแซ่บที่ใครๆเห็นในจอเท่านั้นความเซ็กซี่นี่มีอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องพูดถึงแต่มาพร้อมกับ plan ของชีวิตมาพร้อมกับมันสมองและทุกๆนาทีที่มีค่าจริงๆทำทุกอย่างได้สุดจริงๆเลยผู้หญิงคนนี้ค่ะต่าย ชัชฎาภรณ์ใน Miracle of You วันนี้ขอบคุณต่ายมากเลย
ขอบคุณค่ะสนุกมาก
ขอบคุณค่ะ <laughs> แล้วใครที่ชอบในรายการนะคะฝากช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยกด subscribe ด้วยนะคะ Miracle of You MOU พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย